สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อนี่ร้านข่อยมาเผาเลยเด้อนี่เด้อ
อันนี้เอาต่างตัวนี้นี่แม่
กินขนมเด้อ
ให้ร้านนั่งตัวนั้น
เอานั่งนี่ลูก เอานั่งนี่ นั่งให้แม่จะแก้ให้ อืม ไปตลาดมา
ยัง มันฝรั่งทอด
เออ
นางลุงบ่กินนางมันฝรั่งทอด
เพิ่นบ่ฮู้ได้เด้ว่าอีหยังนี่สามกินบ่ขนมเฮาบ่อยากว่าซั่นอืม
ซื้อยังหลายกล่องกล่องเดียวก็พอแล้ว
กองละ กองละซาว
เอา เอาจำจำแม่
ก็ได้หวานน้ำหวานหมักแตงเด้อพี่น้องนี่
จำนี่
หวานหมักแตงสองถุงนี่ถุงละสิบพันกีบ ถุงละ
ของไผ่ของข่อยบ่
ถุงละซาวบาท <laughs> ได้ผักสิบห้าพันกีบ ผักกาดขาวสิบห้าพันกีบ โอ้แดดแดดฮ้อนขนาดเลยแม่มอนฮ้อนหน้าแดงเป่งเลยเนี่ย ผักบวงซื้อซอยแม่เฒ่าเพิ่น
ลายอยู่
แล้วก็ เพิ่นซื้อสามมัดสิบ กูสิขายมึงก็สามมัดสิบคือเก่าสันเด้แม่เฒ่าคอยอยู่ตลาด เออเดี๋ยวให้ร้านได้กินเพิ่นขายผักตลาด ผักบ้วงเด้อนี่สิบพันกีบสามมัด นี่นี่สามมัดอันนี้เลยเดี๋ยวมันก็มัดบักใจนี่ สิบพันกีบจะมาลวกกิน กินแล้วนอนรับสบายผักบ้วงนี่ อืม แล้วก็ได้ซีนสองแสนซื้อซีนคุ้ย สองแสน สองแสนก็ เท่าได สองร้อยกว่าบาทพู้นแหล้ว โอ้โหไทจอกน้ำอยู่หันออกได้ กินลูกกิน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 อังกิน นี่ก็ได้ต้นหอม ผักนางตู สิบพันกีบผักนางตูเดี๋ยวเพิ่นก็ให้ซื้อๆผักนางตูนี่ก็ได้ ซื้อน้ำไม่เถาตัวเอง เพิ่นให้ร้านเพิ่น ในท่านี้ของกิน อันนี้ก็ซื้อมาผากตะเมฆขนม ของหวาน <laughs> ฮ้อนฮ้อนมื้อแรกนี่ตกอีกแล้วฝนนี่ ฝนมักตกยามกลางคืนกลางเว้นแดดฮ้อน โอ้ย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  no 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 คือมันจะเอามือจกค่ะแต่ว่าได้ได้ <laughs> ห้ามนะเบิ่งท่าลิดท่ายังใส่หน้าใส่ตาเออกระถึกกันนี่ มากินของหวานนำกันเด้อบาทนี่ ฮ้อน แล้ว
เห็นบอกออยบอกอีปากอีจอยมันก็เว้าอีจอยมันโทรหากูมื้อเช้านี่
กินบ่ อ่าดีๆอืม
มันเว้ามึงลบใส่ประตูรถมึงลบใส่ประตูรถ
กินนี่นี่จ้ำนี่นี่นี่
แทนที่มันก็เว้า
นี่นี่ จ้ำนี่นี่อ้าว
กูว่าบัดนี้
อ้าว
กูมาเว้าอันนั้นเว้า มัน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 ล่มมัน เมาแล้วมันคืน
แซ่บ
กินท้องกัน
อันละเศร้าพันกีบอันละสี่สิบบาท อันนี้นะ
เอาจะเอาอะไร
อันละเศร้าบาท
เอาเราได้
น้ำหวานทงละเศร้าบาท
เจ้าทำงานเขาบอกพูดได้
เออมีกูหมอเรื่องกูเกี่ยวนะก็กัน
พอ
ก็เล่นเว่าโง่หัวมวนอะไรเครียดกันนี่แหละ
โอ้ยง่ายยังมัน
นี่แหละมึงเห็ดจังสั้นมันจะชื่อคำให้มึงเฮ้ย
อันนั้นเองได้
ห่อนแล้วกินหวานหวานเย็นเย็นๆแซ่บ
เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละมันยันมึงป้ามึงมันยันมึงป้ามันมันชื่อคำให้ด้วย
เขาบ่ได้ง่ายมัน พ่อเส้นให้อยู่แต่ว่า มันจะแล่นเองว่าซั่นซะ
กูเราไม่ได้ต้นมันได้บักเสงเนี่ยกระบะมันได้ช่วย
เอาวัดปั๊มเอ้ยคือเอ้ยเฮ็ดเองแล่นเองเฮ็ดเอง
เออนะ โอ้หมกให้กู ยองยองว่ะ
แล่นเฮ็ด
เออ เออ
แซ่บบ่
มันก็
หืม
แต่น้อยเดียว
มันมันหูเรื่องมัน
แซ่บบ่
มันเนาะมันก็ มันแสง
อ่าจะมืดพ้นมาแล้วผม
มันอยู่กับบักกันสองคนนะ
มืดพ้นมาแล้ว
นะเฮ็ดออกลายอยู่มันบอกไปหรอก
เออไปเลยค่ะ
เออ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 บัดมึงมาจะเอามา เอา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 มาแล้วกูอยากเอาอยากแกล้งปลาดุกกู อืม เอามันยังเกาะ เอามาโลดเอามาโลด
เฮ้ย สาขามันสติกราฟ
กูโหลด
สาขามันสติกราฟ
กูโหลดได้จอยว่าสั่นมึงหันมึงหันมันมึงน่ะบ่ดีกูว่า
สาขาเขาสติกราฟจากมือแล้ว
มึงไปกอดมึงอะไรมึงกอด
มาจุกไหมป้อน
เออกูก็หึนมันแฮกูหึนกูพังมึงเว้าอะไร
อืม
สี่ห้ามือเออบอกใกล้เจ็ดมือได้
มันไป มันมันให้มันให้พอคำบอกของกูจะกูด่ามันอะไร
จังเขากลับได้ ไปแวะเอาเงินให้เอื้อยเด้อเอื้อยจะโอนเขาบัญชีโต
มึงเป็นตัวมึงอะไรอีจอยมึงบอกกูมึงกอดมึงอะไร
ไปเอามาให้เอื้อย
มึงพายมึงไปหากอดกูมากูว่ามึงไป
สองร้อย
กูไปกอดอีกไว้ไว้ค่ะบักเซ็งชอบกูว่าแล้วมึงเก็บประตูประตูประตูกูว่า
เออเออได้ได้
บอกว่ามึงเก็บประตูจะให้เฮาบ่ไอ้น้อยเฮาบ่ปาน้อยเออมึงอะไรกูว่า
ลุงเอ้ยลุง ลุง ลุง ออกมาหาแม่เนี่ยลูก
อืม โอ้มันก็หึนนั่นนี่แหละมึงแม่นแหละ
ลุงเอ้ย
บักลาอยากน้ำหวานบ่
อืม อย่าไปกอดเฮาผู้หญิงนะ
บักลาก็อยากกินของหวานบ่
กอดทัดแขนทัดขาเฮา
เอียง
ลุง
กูเต็มเต็มอยู่จอยก็ได้
มาหน่อย
ลุง
ต้นต้มเข้าแม่น
<laughs> ฮ้อน
ตำแม่เลย กูฟ้ามือมึงมือบ่อยจอยนะ มันอยู่ฟ้ามือมึงบ่อยจอยนะ ไปกับบามันเนาะ มัน นี่ ประเด็นเนาะ โทรศัพท์มันยังบ่
อ้ำ อ้ำ
ออกมา ออกมาเมื่อยเอิญแล้วคอแห้งแล้วเอิญ
อารวาส
อ้ำ
บอกมันนี่
อ้ำ
กูก็ไปนอนบ้านกูเหนื่อยแห้งกูไปกู
เฮ้ย
เมื่อยแล้วเอิญคอแห้งแล้วเอามานำรถเด้อโทรศัพท์เด้อ
เมื่อยแห้งแห้งกูไป เมื่อยก็เมียรอเลยเมื่อคืน ว่า
อ้ำ
เมื่อคืนว่ามึงลากมึงนอนเลย นอนก็ไปนอนเลย
ไปเขาออโต้ แม่เราสิออกไปธุระข้างนอก
กินแล้วบ่
ตามแม่เรามาเลยอยู่ข้างนอก
ไปส่งอันนั้นเพิ่นขึ้นรถนะกูไปส่งขึ้นรถสองแถวกูก็บ่ได้ไปแล้วก็เมื่อย
เขาต่อเชือกไฟไฟให้เรา
ทอดมันฝรั่ง
เออกูก็บ่ได้มาส่งแล้วกูว่า
แซ่บ
น้องรับอยู่บ่ได้เอาหยังหรอกลูก
เมื่อได้มึงสิมา เออเอาโอเคโอเคค่ะ
มันเป็นเงินบาทเท่าไหร่
โอเคเด้อ ตายมัน
เงินบาทขึ้นเงินดอลลาร์ลง
แม่นก็ไอ้บอลเบา
เงินดอลลาร์มีแต่สามพันสองร้อยเก้าบาทร้อยหนึ่งนะ มือนี่นะ
เพราะว่าเนี่ย
เงินดอลลาร์นะ เมื่อวานนี่สามพันสามปลายน้อยหนึ่งมื้อนี้ มื้อนี้นะสามพันสองร้อยเก้าบาทมื้อนี้นะเงินดอลนะ
อืม
โอ้
ไป
เงินบาทนะขึ้นหกหกได้ หกหกสามเลยได้
เออ แม่นแม่น
เงินบาทนะ
หกแสนหกสิบสามแต่เขาแรก
เออมื้อนี้นะ
แม่นแหละ
เงินบาทขึ้นเงินดอลลาร์ลง
โอ้ยเหนื่อยเนาะ เป็นตายอะไร
บอกไป เออบอกให้เขาอ้นมาหาแม่ก่อนเด้อเอาไปไปให้เรา
เรียนมันอ้นว่าตัว ไปแล้ว
ออกธุระ
อืม ไปเอา
จะมาให้ค่าไฟแรงอีกแม่
สองพันปลายมัน
ให้ค่าหวย
เหนื่อย
ประมาณ สองแสนเจ็ดสิบ
เมื่อยว่าคอยกัน เมื่อเราเรื่อยๆเลยเพื่อนว่าจะเอา หม่องเดียวเลยที่เอาไปปลูก
มากินของหวานมาลูกบ่ มูดาจะสดหวานๆบ่
ไปหลังเอาดีกว่า
เอ้ยบักหลามักของหวานน่ะนี่
เอา อ่า
ที่หนึ่งต้อง
มากินของหวาน
เราลงตายตาย ไปเลย
อืม
เรา เอาเดียว
ไปมา
ลิ้นลิปสติกเด้อพี่น้องนี่ทาใส่ปากใส่หยังนี่บ่แม่นอิหยังเด้อ
ทำงาน
<laughs> ทาลิปสติกใส่
มันมาก็ได้
แดงหมดปากเพิ่นเปื้อนหมด
เราจะได้
แม่บ่ได้มีเงินให้ดอกแม่เราก็
ลิ้น ลิ้นน่ะของแม่เพิ่น
เรื่องอะไรบ่มีเงิน
วันที่หนึ่งที่ได้เงินแล้วนะ
เอาเอา
เออ แล้วกับวันที่สองไปพุ่นแล้วเคยเก็บเสือกระเจ้าเงินมานะจ๊ะ
หมอบอกเขาได้
อืมเออแม่นแหละที่บอกว่าเป็นกันทำให้
โอ้ละ นะ อันนั้นจังซี่ ร้อยหนึ่งนะเอาเงินบาทมา
ร้อยหนึ่งเอาเงินกีบ
แจ้งเฮ็ดอ้น เดือนได้หลายบ่อ้น
เอามาคิวอาร์
โอ้ยเงินสองร้อยปลาย
คือกันกูก็สองร้อยปลาย
ได้สามร้อยอยู่มันหักไปเลยก็เรือสองร้อยปลาย
คือกันคนก็ได้คือกันหั้นแหละบ่มีแตกต่างกันไหนดอก
ประมาณนี้คิวอาร์นะ
เจ้ามันเจ้า
นี่แจวนี่แจวอ้น
คิวอาร์เป็นว่า
ว่าบ่ได้เห็นหนังอ้นมาจนบ้านมันเก็บตู้นะ
เดี๋ยวกิน
เครื่องเลย
หนา
เพื่อนเด้ <laughs> คือลิงนี่
ได้
ใจเนาะ
No, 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 no.
ทาลิปสปากใส่ตื่นลืมเปื้อนหมดเลย เอาเอา
ลา
มันดำ
อืมอืม
ไฟ
พอบ่ หืม พอแล้วบ่
คิดจะกินอย่าง
พอแล้วยาได้คันพอ บ่ป้อนได้ นี่จ้ำนี่นี่นี่จ้ำนี่นี่นี่ เออเอาโอ้เพิ่นบ่กินอันนี้ เพิ่นบ่กินน้ำจิ้ม มักน้ำจิ้ม
มันแซ่บมันหมู
อืม มักน้ำจิ้มบ่
โอ้ย
จะแม่บ่มักน้ำจิ้ม อืมกินกิน ฮ้อนคนที่ตกก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยโพดเลย อ่ะคลิปนี้ก็ไปเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย